บอกลาท้องผูกและกรดไหลย้อนตลอดกาลด้วยนวัตกรรมจากสหรัฐอเมริกา
ซึ่งการดูแลลำไส้ให้แข็งแรงนะคะ เราจะมาแก้กันที่จุดกำเนิดหรือจุดเริ่มต้นภายในลำไส้เอง เรากินพรีไบโอติกและโปรไบโอติกรูปของอาหารเสริม กินทุกวันทุกวันได้เลยไม่มีปัญหา
พิสูจน์แล้วด้วยรีวิวมากมาย
เมย์นะคะก็กินตัวนี้มาได้หนึ่งอาทิตย์แล้วค่ะ รู้สึกว่าเออระบบขับถ่ายเราแบบกลับมาเป็นปกติถ่ายทุกเช้าเลยค่ะ ตื่นมาก็ปวดท้องแบบไม่บิดด้วยนะคะ เดี๋ยวเมย์จะลองทานให้ทุกคนดูกันนะว่าแบบมันทานง่ายจริงๆ
ชื่นชอบมากแล้วปักก็รักมากนะคะ กินมาสักพักใหญ่แล้วรู้สึกว่าระบบขับถ่ายดีมาก รู้สึกว่าผิวเราดูเปล่งปลั่งแล้วก็ดูสุขภาพผิวดีขึ้นด้วยนะคะ รสชาติกลิ่นหอมกลิ่นเหมือนแบบกีวีเมลอนหอมมากค่ะ
เหลือซองสุดท้ายแล้วคือทานจริงเลยรู้ว่าแบบเฮ้ยของดีมันเป็นยังไงรสชาติดีทานง่ายค่ะลงไปนอนก้นเลยค่ะนี่แทบไม่ต้องคนเลยค่ะดูได้เลยทานง่ายถ่ายคล่องค่ะตัวนี้ตัวเดียวจบค่ะทุกคืนก่อนนอนนะคะทานเลยแล้วกันเนาะ
เป๊ะเวอร์มากขับถ่ายตรงเป๊ะมากค่ะเพราะปกติเป็นคนไม่ถ่ายตอนเช้าอะไม่ได้ถ่ายแบบท้องเสียด้วยนะชอบมากแล้วจะทานต่อไปก่อนอยากให้ลำไส้มันปรับสมดุลไม่ผิดหวังแน่นอนกับ Holista ค่ะ